งบกลาโหมของออสเตรเลียพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ โดยคิดเป็นเกือบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เมื่อสงครามเย็นสิ้นสุดลง การเพิ่มงบดังกล่าวเป็นการตอบสนองต่อความแข็งกร้าวที่เพิ่มขึ้นของปักกิ่งในภูมิภาค งบกลาโหมของออสเตรเลียจะเพิ่มขึ้นจาก แปดแสนล้านบาทในปีงบประมาณที่ผ่านมา เป็น เก้าแสนสี่หมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนังสือพิมพ์ Australian Financial Review รายงานจากแหล่งข่าวว่า ออสเตรเลียจะตัดสินใจภายในเดือนมิถุนายน ว่าจะยืดอายุเรือดำน้ำเก่าออกไปหรือไม่ ปีเตอร์ ดัตตัน รัฐมนตรีกลาโหมของออสเตรเลียกล่าวเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่า ความขัดแย้งกับจีนในเรื่องไต้หวันไม่ควรต้องประหยัด ในขณะที่ไมค์ เพซุลโล รัฐมนตรีมหาดไทยออสเตรเลียกล่าวเตือนว่า เสียงกลองแห่งสงครามถูกตีขึ้นแล้ว สกอตต์ มอริสัน นายกออสเตรเลียประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะลงทุน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทเพื่อยกระดับฐานทัพ และนับเป็นครั้งแรกที่ออสเตรเลียสั่งซื้อขีปนาวุธพิสัยไกล ซึ่งส่วนใหญ่มาจากสหรัฐ มากไปกว่านั้น รัฐบาลออสเตรเลียกำลังทบทวนการเช่าท่าเรือดาร์วิน เก้าสิบเก้า ปี บนชายฝั่งทางเหนือของประเทศ บริษัทจีนได้เช่าและบริหารอยู่ในขณะนี้ ท่าเรือนี้มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์มากในสงครามที่อาจเกิดขึ้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ญี่ปุ่นตั้งเป้าที่จะเพิ่มงบกลาโหมประจำปี โดยพร้อมที่จะเพิ่มให้มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขีดจำกัด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นเพดานของญี่ปุ่นมาหลายทศวรรษแล้ว โนบุโอะ คิชิ รัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นกล่าวกับสำนักข่าวนิเคอิเอเชียว่า เนื่องจากจีนคุกคามมากขึ้น ญี่ปุ่นจึงต้องเพิ่มขีดความสามารถทางด้านกลาโหมในระดับที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอดีต ในการสัมภาษณ์พิเศษเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เขาพูดถึงมิติใหม่ของการแข่งขัน เช่นด้านอวกาศ ไซเบอร์ และแม่เหล็กไฟฟ้า คิชิไม่ได้เอ่ยถึงปักกิ่งตรงๆ แต่กล่าวว่าสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงโดยรอบญี่ปุ่นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้น โดยเรือยามฝั่งของจีนได้เข้าสู่น่านน้ำที่เป็นข้อพิพาทรอบเกาะเซนกากุซ้ำแล้วซ้ำเล่า ญี่ปุ่นเป็นผู้ดูแลหมู่เกาะนี้ แต่ปักกิ่งก็อ้างสิทธิ์และเรียกเกาะนี้ว่าเตียวหยู หมู่เกาะนี้ห่างจากไต้หวันเพียง หนึ่งร้อย ไมล์ และอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางทหารในภูมิภาค